ในอดีตกาล พระโพธิสัตว์เกิดเป็นพระภิกษุผู้มีปัญญา จำพรรษาอยู่ในป่าลึก มีอุปถากเป็นชายชราใจดี แม้ไม่มีทรัพย์มาก แต่มีใจศรัทธา วันหนึ่ง ชายชราเห็นพระภิกษุพักใต้ต้นไม้ จึงกล่าวว่า ท่านอยู่กลางแดดกลางฝนเช่นนี้ แม้ข้าจะจน แต่ข้าขอสร้างเพิงไม้เล็กๆให้ท่านพัก พระภิกษุรับด้วยเมตตา ชายชราสร้างเพิงพักด้วยไม้ไผ่และใบตอง แม้จะเล็กและเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความตั้งใจ เมื่อชายชราตายไป เขาเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ มีปราสาททองคำเป็นวิมาน เพราะผลแห่งทานแม้เพียงเล็กน้อย แต่เกิดจากใจที่บริสุทธิ์ พระโพธิสัตว์กล่าวว่า ทานไม่วัดจากขนาดแต่จากเจตนา ผู้ให้ด้วยใจบริสุทธิ์ย่อมได้รับผลเกินคาด ธรรมะสอนให้ให้ด้วยใจ ไม่ใช่ด้วยการโอ้อวด ข้อคิดธรรมะ การให้แม้เพียงเล็กน้อย หากใจบริสุทธิ์ย่อมมีผลมาก ธรรมะของทานอยู่ที่เจตนา ไม่ใช่จำนวน พระโพธิสัตว์ไม่ใช่ผู้ได้รับของมากที่สุด แต่คือผู้รับด้วยเมตตา และแสดงธรรมให้ผู้ให้ได้บุญ